เก้าร้อยสามสิบ เก้าร้อยสามสิบ
สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆชาวยูทูบทุกคนครับผมกับอยู่กับผมกับบ่าวนิพนธ์พากินพาเที่ยวครับ วันนี้บ่าวนิพนธ์มาเกาะติดร้านทุเรียนร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินนะครับ พิกัดก็อยู่ที่ตลาดนัดเรือบินนะผมถนนเส้นเทพรัตน์
ไปคนละถุงนะ
เลยวัดหลวงพ่อโตมานะผม
ค่ะค่ะ
ให้ทีเดียวเทาเลยอ่ะเนาะ
บางพลีอ่ะ แล้วก็
ใจเขาเลย
จะอยู่ซ้ายมือนะผม
หวานปากอ่ะ
จะมีซอยเข้ามาอยู่เลยซ้ายมือประมาณ ห้าสิบเมตรได้นะผมร้านก็จะมีป้ายเหลืองๆอยู่ผมชื่อร้านนะ
อ่าไม่ให้ลูกค้าไม่ให้พ่อค้าไปส่ง
มาตามไลฟ์
มาตามไลฟ์นี่ <laughs> วันนี้เจ๊ไม่มีเวลาไลฟ์สดเลยครับ ลูกค้าเยอะมาก เพราะว่ามันเป็นวันหยุดนะครับ ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็ลูกค้าก็จะเยอะๆหน่อย
นิ่มไหมนั่นอ่ะ
กำลังดีไม่นิ่มไม่แข็งชอบไหม
กินนิ่มไงแฟนเขากินนิ่ม
อ๋อ
สุกหวาน
วันนี้ราคาขายอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผม เป็นหมอนทองระยอง พิกัดร้านตลาดร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินนะครับผม มาดูลีลาการปอกของเจ้อ้อมครับ
สแกนนะ
สแกนเหรอ ยังยังทำไม่ผ่านนะครับยัง
ผ่านอะไร
รอรออยู่ รอไปเรื่อยๆ ลูกค้าจ่ายตังค์สดก่อน
ค่ะนี่กรอบนอกนุ่มใน อันนั้นสุกพอดี
ครับผมไปแล้ว
เจ๊อ้อมมาแล้วค่ะเท่าไหร่เจ๊ ไปไม่ดีแล้ว จ่ายเจ๊
แล้วทำเอามาจับคู่กันเอามา ลูกไหน
เขาตังทอนมาให้ไหมเจ๊ จ้าจ้า
หมดไปอีกหนึ่งคิวครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณลูกค้าด้วยนะ
หกสิบหนึ่งลูกนะคะ
หกสิบ
สามโลสามสี่ร้อยเก้าสิบห้าจ้า
นี่
ครับครับ โอ้เนื้อมาไม่รีวิว
เนื้อสวยแล้วนะ
ไม่ได้แก่เล็บ หนามมันทิ่ม
อันนี้ชะโอ้โห
เนื้อล้วนเนื้อล้วนก็ขาย
เนื้อล้วนเลยนะเนี่ย
น้องชายขอถาดให้แม่ใบหนึ่ง
ครับ อันนี้เนื้อล้วนนะครับเป็นเนื้อแบบไหนครับเนี่ยกรอบนอกนุ่มในไหม
กรอบนอกนุ่มใน
อ๋อ
มีทุกเนื้อลูกค้าที่ไม่อยากรอก็เอาไปก่อนได้เลยนะ
ใช่ใช่
ขีดละห้าสิบบาท
ขอเขียนชื่อกับเบอร์
นี่ครับสวยสวย
เขียนชื่อกับเบอร์ตรง
เนื้อสวยมากครับนี่ดูดู ว้าว
สี่สี่ครึ่งหนึ่งสี่ อ่าเบอร์ไว้ หกสี่ใช่ไหมถ้าวันนี้ออกออกข้างบนหกสี่ข้างล่าง เดี๋ยวทางร้านจะโทรไป
พอแล้วไม่อาบไปเลยนะ
ว่าลูกค้าจะรับ ทุเรียนไหม ได้เนื้อทุเรียนเนื้อเนื้อทุเรียนอย่างนั้น
สวย
หนึ่งกิโล
นี่สวยนะเจ๊นี่ผมจองนะ
จองเลยเหรอจัดไปจัดไป
จองไว้เลย <laughs> รอสุดท้ายเพื่อน จองไว้ก่อน
ตรงนี้ลูกค้าก็ขี่รถมาเราเอง
นี่ของบ่าวจองไว้เลยครับ วันนี้จะกินแบบเนื้อล้วนเลยนะครับผม อันนี้ก็ให้
ใช่ข้างล่างข้างบน
ล่างบนสองวันเลย ถ้าถูก ก็มารับเลยครับเนื้อล้วนหนึ่งกิโลนะ นี่
หกสิบเอ็ดหนึ่งลูกนะคะ สามโลสอง สี่ร้อยแปดสิบ
นี่ทานได้ครับลูกค้าเอาเอาแบบไหน ลูกค้าหยิบมาถุงก่อนแล้วก็เก็บเบอร์โทรไว้ทางร้านตอนนี้ทางร้านมีรางวัล
ร้อยแปดสิบค่ะ
ว่าถ้าหวยออกตามเบอร์ลูกค้าก็ลูกค้าก็ได้รับทุเรียน
เอาเนื้อโลนี้โลหนึ่ง เนื้อล้วนแหละตรงนี้ค่ะอันนี้พี่เขาจองแล้ว
เนื้ออย่างเดียวนะ
อันนี้สวยเหมือนกันแพ็คออกมาเรื่อย
ครับ มีแต่สวยๆเหมือนกันเลยครับ
นี่ไงคุณเอาไหม พี่ดิวเสร็จยัง
เดียวหมดแล้ววันนี้
เออ
ๆนี่ไง
เขาไม่เอาเขาจะเอาข้างหลัง
เอาแพ็คออกมาเรื่อยๆหนู
เอาอันโลนึงใช่ไหม
อันนี้ก็ใช่เหรอ
<laughs>
ให้ลูกค้า
เห็นเนื้อสวยๆลูกค้าต้องสั่งเพิ่มเลยครับ
แต่แต่แต่เป็นลูกจะเป็นลูกอาจจะได้ถูกกว่านะแต่ว่ามันจะเสียเวลาตรงที่รอ
อ๋อ
อันนี้ก็จะแพงกว่านิดนึงแต่ว่ามันไม่ได้เสียเวลารอโดยรวมแล้วก็ถูก
ครับ อืม
หกจุดห้าครับ
พี่ดิวขอแค่นั้นช่างให้เขาหน่อยโลนึง
หกจุดห้าลูกค้า ลูกเล็กลูกใหญ่ นี้เนาะ ได้เลยครับแต่ต้องแกะก่อน
อันนี้อันนี้สองอันนี้ใส่รวมกันลูกมันน้อยเกินดูมือแม่ ใส่รวมกันแป๊บเดียว พี่เอานี้ใส่ให้ได้โลไหม
ตามได้เลยสวยๆสดเลย นะอันนี้ไก่เหรอ
ใช่ขาดมา
เอาเบอร์ลูกไก่ให้ เอาแสงตัวนี้เนาะกรอบนอกนุ่มในเนาะ นี่หกสิบ ห้า
อีกนี้ต้องหาซีมให้ลูกค้าหน่อย
ใช่ไหมหกสิบห้าใช่ไหม
ซีมไหมพี่เลยใส่ถุงไปเลย ใส่ถุงไปเลยก็ได้ ลอยมาถุงไปเลย
อ่ะ overtime
ถุงมาได้ไหม
ใช่ไหมอย่างว่า overtime วะ overtime
โลนึงใช่ไหม
อืมสวยๆครับ อืม
พี่ออนไหม พี่ออน ใช่
อืม
ครับ
ตอนนี้พี่เขาสั่งทุเรียนไว้พอดีจะส่งทุเรียนไป ไม่เห็นที่เขา confirm อะค่ะ
สวยๆครับเจนี้ใส่ถุงเลยก็ได้ครับ
ก็ผ่านมา
เขาสั่งทุเรียนไว้สองคิวที่ค่ะ
มาแม่พูด
แล้วทีนี้เขาหนูแค่เขา confirm ค่ะ
จองไว้ก่อน
เพราะหนูจะออกส่งแล้ว
ไม่หมดยังจ๊ะ
ยังครับ
มีค่ะมี
ยังยังครับยัง
ลูกสวยๆทั้งนั้นเลยนี่นะครับผม
ทักไลน์ไปแล้ว
สวยๆ
ถ้าเขาตอบไลน์หนูหน่อย
อืม ยั่วๆเลยนะครับเนี่ย
เรากินเลยนะ
ให้เขาตอบไลน์หนูหน่อยค่ะ
ตอนนั้นสี่ทุ่มทานได้ไหมหรือว่ายังแข็งอยู่
โอ้โหสวยมากครับ
พอวันนี้ทำดี
ไหม
สวยๆครับ
มันมันก็เวลา
แบบนี้ก็ไม่
ขอบคุณ
มันก็ทำ
ต้องใส่
นะครับ
กับข้าวเนี่ย
มาแล้ว
ครับผม
เวลามันก็
เป็นแบบเนื้อล้วนนี่ก็มีนะ
ให้แต่พี่เขายังไม่ confirm
ตัวนี้เดี๋ยว
อ่าของนี้ทานได้เลย ใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
เปิดได้สวย
นี่เกือบสองโลนะครับผม
ค่ะยังไงฝากด้วยนะคะพอดีว่าไม่สะดวก
ไว้ก่อนนะครับ
จากคิวก่อนลูกค้าวันนี้มีมีมีโชควันนี้
นี่
ค่ะ
ถ้าถ้าหวยออกหกสิบหกวันนี้ใช่ไหม
หกสิบสองปอกไปเลยนะคะสามโลแปด
ครับเข้าเข้าออกของผมได้เนื้อทุเรียนเนื้อล้วนนะหนึ่งกิโล
ห้าร้อยเจ็ดสิบนะหกสิบสอง
เขียนเบอร์ไว้เดี๋ยวเขียนเบอร์ไว้เดี๋ยวทางร้านจะโทรกลับไป ไหนว่าไม่ส่งเบอร์รี่เหรอ ก็ก็ตอนนี้เหลือสามคิว ไหนอ่ะ
ลูกเล็กก็มีครับผมฝั่งโน้นเลย
สองโลแปด
คัดเนื้อฝั่งโน้นเลยครับ
สี่ร้อยยี่สิบค่ะ
สี่ร้อยยี่สิบครับผม หกสิบหกนะครับ
อืมเนื้อสวยมากครับเนี่ย
ได้แล้ว สี่ร้อยยี่สิบเนาะ
บางทีมันแม่กรอบก็ไปแพ็คลูก พี่เอา หกสิบห้า
หกสิบ
หนูเดี๋ยวหนูไปบอกที่บ้านเอง
อ๋อหกสิบห้าเดี๋ยวช่างรอช่างแป๊บนึงครับ
หยิบคิวก่อนนะลูกค้าหยิบครับ หยิบแล้วก็เขียนเบอร์โทรไว้
จ้าสั่งพ่อค้าเลย
สี่ร้อยยี่สิบครับผม ครับ
เขียนเบอร์แล้วไม่ใช่เขียน ลูกค้าจะเอาไปปอกเองครับเฮีย
ไปแกะเองเหรอ
เดี๋ยวหนูไปบอกเองค่ะ
หกสิบห้าหกสิบห้า
คิวที่เท่าไหร่
หกสิบห้า
หกสิบห้าเนาะ
นี่ลูกค้าต้องการไปปอกเองนะครับคิวเนี้ย
สี่โลหนึ่งขีด ห้าโลหกร้อยสิบห้าบาทครับ
ขีดไหมลูกค้าขีดขีดไหม ขีดไหม ขีดให้ลูกค้าหน่อยพ่อค้า
กรีดแล้วก็ผ่าหลังไปเลย ถึงบ้านก็กินได้เลยนะครับ
หกสิบสามสามโลครึ่งค่ะ ห้าร้อยยี่สิบห้า
หกร้อย พี่เสื้อสีฟ้านิ้วออกไปส่งแก
พี่เสื้อสีฟ้ามาหกร้อยห้าสิบของพี่เขาเท่าไหร่หรือห้อยมาหกร้อยยี่
หกร้อย หกร้อยสิบ สิบห้าบาททอนห้าบาท ตั้ง ทอนห้าบาท
สามโลครึ่งคือที่หกสิบสามลูก นี่ไม่ใช่หกสิบสามหกสิบเท่าไหร่ไม่รู้ลืมหกสิบสามนั่นแหละมั้งใช่ไหมพี่
หกสิบเจ็ดครับหก
ใช่ไหมครับ
เออหกสิบสามหกสิบสาม
สิบเจ็ดลูกค้าหกสิบเจ็ด ทานแบบไหนครับ
ผมก็จำไม่ได้
หกสามหกสาม
ลูกน้ำมันนิ่มครับพี่ กรอบนอกนุ่มใน ตามสั่ง เจ็ด
ดูลีลาการปอกลูกนี้ครับพิกัดนะครับผมพิกัดนะครับ เอฟ ซี ตลาดนัดเรือบินร้านเจ้อ้อมนะครับผม เป็นทุเรียนหมอนทองระยองครับผม วันนี้ราคาขายอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผม ราคาขายอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ก็ฟังกันจะได้
ตลาดนัดเรือบินนะมาอุดหนุนกันได้นะครับผม ลูกค้าก็ทยอยมาเรื่อยๆนะวันนี้ เหลืออีกอีกประมาณ สองสาม คิวครับ
ไม่ของลูกค้าใช่ไหมไม่สวยเปลี่ยนไหมน้อง
นี่ครับ เจ๊ก็เปลี่ยนให้นะผมมันไม่สวยนะ นี่ครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้ครับผม กับบ่าวนิพนธ์ไปกินมาเที่ยว สวัสดีครับบ๊ายบาย